สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนพบกับเจ๊ไหลเด้อเจ๊หล่ะเจ๊หล่ะแขีวหางแขียวแตกถ้ากินผักเต้าเจ๊หล่ะสะแนวมื่อนี้คือเลิกยาเบียดต้นต้นคำสิไปีางออกกําลังกายฝ่าฝนมาเมิดมาแล้วบวชได้ออกกันแบอยู่ในสุดสีเงากําลังกายพี่น้องก็เลยฝ่าฝนมาก่อนมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเมื่งตอนไหนเจ๊หล่ะก็เลยว่าฝ่าฝนมากายา กินหอดพี่น้องกินหอยเพื่อนก่อนหมูด้วพัดมีหมอบักใหญ่ยังไงมีเหลืองนี่มีเหลืองพัดกระดูกเพื่อเต่าเพื่อผัวพัดเสียสีหมูเสียพักกะล่ำเด้อสีแเบ่งตาเอาเอาซจำพอกินพี่น้องมันสิเป็นเงื่อนมันสิเป็นเงื่อนโอ้ยเรื่องวันนี้โอเคเป็นไมาเลยกี่ไรเอตเองเอตใบขาดีแต่บุกใส ดไส้กลางสรดไส้น่อยมีคำสั่งมากว่ะเฮ็ดแนวกินไใใ้้ดรเงไมเไื่ยหิวเขาแล้วเพะว่าเดอเบียดเลืเบียดหาบเคงืงกดกไสกลางน่อนที่แล้วยถวยจุมกลุ่มเลยเนะวเฉพาะก,กระลำพี่นนองพักสู่หรือพักกระลำปี หมอยังไงทำไม่ต้องขาซะมันสกีกะนั่นมากินกินผัดมีผัดมีมีหน่อมไม้หมากับตอนใช่ก่อนพัดกลำพัดเซสีหมูเนี่ยหมูเดืุดคนหน้ามนหามูจะไปออกกำลังกายให้ทายกล่องหนาไดแน่พ้นมาอะไรเนี คือสิเอ็กเซอร์ไซส์อยู่นําแห่ยกขายกเสืออีกเผื่อนําแห่นี่ล่ะก็บ่ไดยางนายมึงพี่น้องตีนโผ่เถาโผ่ภาษาไทยเก๋อซ้ายเฮียก็นึงมาจาใส่ง้าใส่เกือบ่ใส่ง้าบราก็เมือนะ Say cửa, bắt sao không bao giờ kể chị thân đê mô kẹo khao ngô ngay mà. Má má má, mẹ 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 Nó xuống ย่องสกุลตัวเียสีเย็นเนาะออาเจ้าสีซะเจียสิเห็นเดี๋ยวพี่น้องเบื้องหน้าพี่นอ้องเจียสยาเพื่นอเนเจงสิยา,ยาไม่ม,มีไนเีสียนมูมีหนมูหรือเป็นยางพ้นควมมามะเหมือนมาเลยก็ได้ผัดมีเวทาลูกซัโอ้ยเฮียล่ะ bên nhà nào nghe sập bòn được chặt chẽ kia đã mất cá lăm mình toàn con kim cũng chỉ tốt bên à. bữa gì cầm một กันต้นกันพัดย็นหนาวกินอะไรบึงเลียวได้ขังหนึ่งพัดมีน้ำมะพร้กระเทียมหัวหอมเอาม้าวเคียงเติมเกลือผงหนู่น้ำตาลได้หนึ่งนี่ละหน่อยตะยุน้ำป้าพริกไทย พัดรวมมันเขากันหอมเลยก็เอาเสีนลงเอาเหนือลงเหน่ามูทำมันซุกพัดให้ซุกเติมน้ำเรื่องน้อยหนึ่งพัดพัดพัดจนมันหอมซุปเป็นอแล้วก็เอาผักกะลามที่ห้องฟ้านบางๆหลังหลังเ,ลเรียบร้อยเอามาลงพัดกับกันรวมตัวเสียนมีเนี่ยเป็นมีเบียดะนะ มีเรื่องเวียดมีส่องส่องไงส่องซีเวียดพินกิบเอามาลวกซุปเรียบร้อย,อยเอามาพันรวมเขากันก็เครื่องที่เขาต่ำปนขัวแล้วเท่านั้นเซ็ตสินงเบียรสปาเกตตีให้หมักซอสกับซอสหัวเตจิดาบุมักซอสให้หมักพริก Sốt pết, tức là suốt muối ớt, tức là suốt muối quá mặc xe của mà này có khóng cuốn màn hình Sai càng khóng cuốn kìa Còn mặc tụm lại của sai càng Chà bụi này có mặc Mặc kim xiên ạ mặc kim xiên nó hóng vậy เฮ็ดเองแซบเองไปซื้อเกากินหมอนี่มันเป็นแซนปลายผมอ่ะจานหนึ่งเนี่ยหาซีฟซีหาซีฟเขาสื่อวาพัดกินเองเพื่อสะอาดปลอดภัยจานน้อยๆอยู่อาหารเจ้าขคยคงเขาลงถึงหลายเด้อ เขาแพ้แผลเก็สื่อว่าพัดเองนุ่อะมากดใตจัดอยูหาดานั้นมันออกโรดวน สาวอนหกหมู่เสียไปหนออื้ม กินมุกมุกตัวไหนก็แบบนี้เลยไม่ละน้องเงี้ยมันก็ไก่พี่น้องเลยแสบพีทเองแซ่บแ่บพี่น้องก็อ่เนนึงแต่มาเพีทคิงหอมกระเทียมค่ะดำเข้ากันเอาไปพัดรวมเข้ากันใส่น้ำมันเผื่อน้อยหนึ่งพัดทำมันหอม แล้วก็เ,เกลือพุงนัวลงน้ำตาลนงเนี่ยละหน่อยซัมพอริโนะเนีย่นยจะยูเมกิยอดลงน้ำปลาหน่อยนึงติ่งหนามลงพัดหมูสองกันน้ำน,นัวพัดพัดมิซูบะกิเตะ เต็มสัปกปกติแบบแบกชิปนาทีชิปปลายนาทีเลยพี่น้องมันอยางหาเพื่อนๆเบิ่อเบิ้องหงส์เนาะฮีโร่คลิปนี้เพื่อนค่านี้กินเบิองล้างก่อคุยกันไม่คลิปนาวุ้นเฟินใส่ทุกทานสุขภาพเพียงแห่งสุกุตสุข,ขันเนอร์ขไก่ลำลุยลำลวย การงานจเจริญหนุ่งหงายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจหล่าในเรื่องเป็นกำลังใจให้เนี่ยหาหากการกดติดตามมันกันหลายๆกดใจให้หลายๆไม่ไม่ไปแล้วสบายดี